ข้าวรพุทธเจ้า เอา มโนและศิระกรานพระภูมิบาทบุญญาดิเรศบรมจักรินทร์ พระสยามินทร์ พระยศยิ่ง ศิราพร้อมพระบริขาร พระคุณทางรักษา ประชาเป็นสุขสันต์ขอ บันดาล ประสงค์ใด จงสถิต ดัง หวังวฤหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชโย
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ อีกไม่กี่นาทีต่อไปนี้ คือห้วงเวลาที่ท่านรอคอย จะเป็นการแสดงแสงสีเสียง เป็นการแสดงที่บ่งบอกถึงสายใยศรัทธาที่ประชาชนชาวเพชรบูรณ์มีต่อองค์พระพุทธมหาธรรมราชา อันเป็นศูนย์รวมจิตใจของทุกคนบนแผ่นดินเพชรบูรณ์ และบอกกล่าวตำนานที่เล่าขานกันมารุ่นสู่รุ่นหลายร้อยปี การแสดงนี้ได้ร้อยเรียงรังสรรค์ขึ้นโดยมุ่งอรรถรสของผู้ชมเป็นสำคัญ มิควรนำไปอ้างอิงทางวิชาการใดๆ ขอเชิญทุกดวงตาดวงใจ ชมการแสดงได้ณบัดนี้
Phra Buddha Maha Dhammaraja, characterized as a fully decorated image of Lopburi period, is an ancient and the most respected Buddha image in Phetchabun. It was miraculously found in Pasak River by local fishermen more than 400 years ago, and then was taken to be placed at Tri Phum Temple. The legend tells that 1 year after it had been disappeared from the temple, it was found bobbing up and down in the river near Wang Makam Phap. They brought the image back to the temple again and made a consensus that the ruler of Phetchabun will respectfully bring the image back to dive at Wang Makam Phap on the 15th day of the 10th waning moon each year to mark the event.
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมหาธรรมราชา เพชบุระมหิทธิกา สัพเพเตอนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนาจะ เอเตนะ สัจวัชเชนะ โสทิเมโหตุ สัพพทา ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ จังหวัดเพชรบูรณ์หรือเมื่อครั้งในอดีตกาลมีนามว่า เมืองราช ผืนแผ่นดินที่มีประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่ามากมาย รวมถึงมหาวีรกรรมของบรรพชนที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือ พ่อขุนผาเมือง วีรบุรุษผู้กอบกู้เอกราชสู่แผ่นดินสยาม รวมถึงประเพณีอันทรงคุณค่าที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลก นั่นคือประเพณีอุ้มพระดำน้ำ เพื่อร่วมความภาคภูมิใจอันทรงคุณค่านี้ จังหวัดเพชรบูรณ์จึงขอเชิญทุกท่านร่วมกันรับชม ละครประกอบแสงสีเสียงอิงประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ตระการตา ชุด พระพุทธมหาธรรมราชาก้องปัทภี เรื่องรุจีเพชรบุระ ได้ณบัดนี้
ณสถานที่แห่งความศักดิ์สิทธิ์ ณ นฤมิตแห่งความศรัทธา ณ นคราแห่งบารมี ณ พื้นปฐพี แห่งองค์พระพุทธ มหาธรรมราชา เราสิกขระ มหาเทวี ร่างของเรา ได้อยู่ใต้ผืนน้ำป่าสักแห่งนี้ เมื่อครั้งอดีตกาล ก่อนที่ชาติไทยจะเป็นปึกแผ่น อาณาจักรขอมรุ่งเรืองใต้ร่มพระบารมี พระเจ้าชัยวรมันที่7พระราชบิดาแห่งเรา หลังจากทรงครองราชย์ ทรงได้สร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ คือนครธม
โดยความเชื่อแต่โบราณ ชาวขอมมักบูชาเทพเจ้า และมีความเชื่อเรื่องการบูชาพญานาค เป็นศูนย์รวมจิตใจของพสกนิกร แต่ทว่า เทวราชาองค์ใหม่ แห่งเจ้านครธมพระองค์นี้ มีจิตเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นที่ตั้ง ในรัชสมัยของพระองค์ ราชอาณาจักรขอมจึงเป็นยุคทองของศาสนาพุทธโดยแท้จริง ซึ่งเป็นการถือกำเนิดของพระพุทธรูปสำคัญที่จะได้เป็นรอยจารึกอันทรงคุณค่าของชาวไทย และชาวเพชรบูรณ์ในการสืบมา ฟากฟ้าอีกฝั่งตรงข้ามกับอาณาจักรขอม ได้ปรากฏมหาบุรุษผู้องอาจหาญกล้าสง่างาม ทรงมีน้ำพระทัยเด็ดเดี่ยว เสียสละ นามนั้นคือขุนผาเมือง ผู้เป็นราชโอรสในพ่อขุนนาวนำถม เจ้าเมืองสุโขทัย มีพระราชกนิษฐาคือพระนางเสือง และพระองค์เป็นสหายร่วมสาบานกับขุนบางกลางหาว เจ้าเมืองบางยางผู้ชาญณรงค์
ผาเมือง พระนางเสือง บัดเดี๋ยวนี้พ่อเล็งเห็นถึงความรุ่งโรจน์ของสุโขทัย และเล็งเห็นถึงความเจริญเติบโต และกล้าแข็งของลูกทั้งสอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผาเมือง ฝีมือการรบ และสติปัญญาในการปกครองช่างล้ำเลิศยิ่ง <laughs> พ่อภูมิใจยิ่งนัก
แต่ลูกเล็งเห็นถึงความมิปลอดภัยของสุโขทัย เนื่องด้วยนครเดิดที่อยู่มิไกลสุโขทัย มีกองกำลังของผู้กระหายศึกอยู่จำนวนมิน้อย และถ้าหากพวกขอมบุกเข้ามา ก็จักตีหักเอาสุโขทัยเมืองแห่งพระราชบิดาได้โดยง่าย
น้องเห็นด้วยกับเจ้าพี่ผาเมือง พวกขอมเรืองอำนาจจะรุกรานบ้านเราเมืองเรา ยามใดก็มิอาจคาดเดาได้ เป็นห่วงชาวประชาของเรายิ่งนัก แล้วสมเด็จพ่อจะคิดอ่านหาทางรับมือเยี่ยงไรกับเหตุการณ์นี้เพคะ
พ่อเห็นควรที่ลูกจะต้องจัดพหลพลโยธา ออกไปขับไล่ขอมในนครเดิด เพื่อรักษาเอกราชอธิปไตยของเราชาวสยาม และเพื่อลูกทั้งสองจะได้มีเมืองของตนเอง เพื่อการเติบใหญ่ในภายภาคหน้า
พวกมึง เหล่านักรบผู้กล้าชาวสยาม จงเตรียมตนเตรียมใจ พร้อมด้วยศาสตราวุธและเสบียงให้พร้อมสรรพ เตรียมการไปขับไล่พวกอริราชเพื่อปกป้องราชอาณาจักรสยามของเรา ผาดำผาเด่น ยอดในกองคู่ใจของกู พวกมึงจงเร่งจัดกองทัพบัดเดี๋ยวนี้ วันพรุ่ง เราจะเข้ารานร้อนกับทัพขอมกัน
รับด้วยเกล้าพุทธเจ้าข้า
รักษาพระวรกายด้วยเพคะ เจ้าพี่ผาเมือง
ขอบน้ำใจน้องพี่ พี่จะรีบกลับมาพร้อมข่าวดี ไป พวกเราไปขับไล่ผู้รุกรานให้พ้นจากแผ่นดินของเรา
ทัพของขุนผาเมืองผู้องอาจได้เคลื่อนพลถาโถมเข้าจู่โจมทัพขอมอย่างองอาจฉกาจกล้า เสียงกลองศึกได้ปลุกเร้าให้ทัพสยามเกิดความฮึกเหิมเป็นยิ่งนัก ทัพทั้งสองได้เข้าประจันบานกันเป็นโกลาหล คมดาบแห่งความรักชาติได้ขับไล่ศัตรูผู้รุกราน จนกำชัยชนะในที่สุด
บัดเดี๋ยวนี้ ผู้รุกรานได้ถอยหนีกับราชอาณาจักรขอมไปแล้วสิ้น นครเดิดแห่งนี้ ปลอดภัยจากอรินราช เราจึงเห็นควรที่จะใช้นครแห่งนี้เป็นฐานในการรวมไพร่พล แล้วหาชัยภูมิในการสร้างเมืองใหม่กันต่อไป
ครานั้นพ่อขุนผาเมือง จึงมีดำรัสให้ย้ายเมืองใหม่ ทั้งทหารขุนศึก แม่ทัพ นายกอง และชาวประชา ให้ย้ายไปยังชัยภูมิที่ดีกว่า คือเมืองราช หรืออำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ในปัจจุบัน
แต่นี้สืบไป กูขอให้คำมั่นกับไพร่ฟ้าทุกคนว่า จะปกครองดูแลเมืองราชนี้ให้รุ่งเรืองสุขสงบ จักมิปล่อยให้ชาวประชาต้องตกทุกข์ได้ยาก จักขจัดทุกข์บำรุงสุขแก่ไพร่ฟ้าให้สุขสรานทั่วหน้า และจักปกป้องแผ่นดินนี้ด้วยชีวิตกู ทรงพระเจริญ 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 ขุนบางกลางหาวสหายกู กูขอบน้ำใจมึงยิ่งนัก ที่มาเยี่ยมเยือนกูถึงชานเรือน
มิเป็นไรดอกสหาย มึงกับกูก็มิต่างกับพี่น้องร่วมสายเลือด เราเล่นหัวกันมาแต่ยังเด็ก จนบัดนี้ มึงกับกู ต่างเป็นเจ้าแคว้นด้วยกันทั้งคู่ มีรู้วะ ที่มึงสร้างเมืองเสร็จ กูจักมิมาแสดงความยินดี
แต่ทว่าเพลานี้ กูจะต้องเตรียมตนให้พร้อมเสมอ ด้วยเพลานี้พวกขอม มันกำลังสร้างฐานอำนาจ ชาวสยามเยี่ยงพวกเรา หากสามัคคีกันไว้ ก็เห็นจักเป็นการดี
กูขอมอบพระธรรมรงค์วงนี้ไว้ เพื่อเป็นของขวัญ และจงจำน้ำคำกูไว้ เมื่อใด ที่มึงต้องการให้กูช่วยเหลือประการใดแล้วไซ ต่อให้เพลานั้น กูจะอยู่แห่งหนใด กูก็จะเร่งมาให้ทันการที่มึงร้องขอทันที เยี่ยงนั้น กูขอตัวกลับเมืองบางยางของกูก่อนนะสหาย รักษาตนให้ดีด้วยล่ะ
ขอบน้ำใจสหายรัก โอกาสหน้าฟ้าใหม่ ค่อยปะกัน
<laughs> พี่ไปก่อนนะน้องหญิง